ว นี่แหละเอาอะไรแถมไปใส่7ใส่5ใส่2ใส่อะไรว่าไป
แต่งวดเมื่อกี้มันมาตัวเดียว
แล้วแต่ชอบ ทีนี้ แต่ว่าสุดท้ายแนวโน้มของเลขเบิ้ลมีสุดท้าย มันจะมี3ประเด็นน่ะ
ครับ
6หลักแสนก็อย่างน้อยตัวเก่าอย่างน้อยมา1ตัวถ้า step นี้ มีโอกาสมา2ตัวเยอะ ตัวเก่ามา2ตัวเยอะแต่ไม่รู้เขาจะทำไงเมื่อกี้ก็มา2ตัวแต่ว่าแยกสลับกันเหมือนกัน
อ่า อืมครับ
ดึงบนลงล่างดึงล่างขึ้นบนแต่งวดนี้ถ้ามาเต็มๆก็มีโอกาสเบิ้ล นี่ที่เรามองสไตล์
ครับ
เลยว่าเขียนลำบากนะหวยงวดนี้ ก็เลยว่าเอาเดี๋ยวรอดูก่อนผมก็ปล่อย แค่ตัวเดียวละ เวลาจะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปเยอะหรอก
ลุง
กรณีถ้าศูนย์มานะตัวเก่ามาปั๊บ
มัน
ก็ดึงศูนย์ลงล่างมานี้
ครับ
ก็หวยไปออกแล้ว09งวดนี้อาจจะออก06 05 01 02อะไรแบบนี้ก็ได้เนี่ย
อืมครับ
มันซ้ำตัวล่างตัวหนึ่งก็ได้ซ้ำศูนย์ก็ได้แบบนี้ เพราะลูกหินอาจยังอยู่
อ๋อ ลูกหินเขาเรียกลูกหินเนาะ
แต่ผมมองเดาว่า6มันน่าจะหยุดนะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เขาก็ทำ6หลักแสนแล้ว มาออก61วันนี้น่าจะหยุดเพลาๆเพราะแล้วหลักแสนเขาจะหาม616ว่ามันก็น่าจะเป็นมีโอกาสที่จะเบิ้ลหน้าเบื้องต้นนะ
อืม ครับ
เบื้องต้นคือเบิ้ลหน้า ไม่จะไปออก330หรือเปล่าวันนี้660หรือเปล่าวันนี้
ครับ
นี่มีเป็นไปได้นะ
ขอดู center เราหน่อยฮะ
center เราก็น่าจะเป็นอยู่เพราะเรายังวัดใจว่า
center นะเออ
ถ้าเกิดมาล่างก็จบไปก็ฉีกไปเลย02 05 01 07 08 03นี่ไม่ต้องตัวตายตัวแทนนั่นคือตรงเลย
center หลัก
center หลักปกติ center เราก็จะเป็น 05 01 07 08 03 02มีแค่นี้
อ่า
ถ้าใครไปแบบเมื่อกี้ถ้าใครไปแบบนี้คือได้
อืม ถ้ามองอย่างนี้คือศูนย์นี่หลักสิบ
ยังอยู่แต่ว่ามีปัญหาว่าเขาจะลงล่างหรือเปล่าแค่นั้นล่ะ
อ๋อคุณลุงกังวลว่าเขาจะดึงลงล่าง
ถ้าเขาศูนย์ลงล่างปั๊บตัวนี้ต้องขึ้นบน
อ่า
นะครับ066ได้ไหม660ได้อันนี้คือเป็นสูตรตัวเก่า2ตัวแต่ว่า
อืม
ถ้าจะยกให้ดูแบบตื้นๆ แบบตื้นๆผมไม่ให้ลึกนะ แต่ผมจะไม่ได้เขียนอยู่ในใจแม่ เอาแบบตื้นๆดีกว่าตายที่เขาจะออกเพราะว่ามันเป็นเลขต้นปีใหม่ว่าเรามองไม่ออกว่าเขาจะไปไหน
ครับ
เพราะทุกที่มันจะเป็นจุดตัดหมดเลย
อืม
เหมือนจะ อะไรมันจะเปลี่ยนแปลงอ่ะนะเลยเราต้องยั้งไว้ประมาณนี้
ครับ
นี่แนวทางผมก็มีแค่นี้แหละใครจะไปจับลองดูนอกเหนือจากผมได้เบื้องต้นเราก็เล่น center เรา
center
0 05 02 03 08 07 01 07คือตัวเดียวกัน แต่ไม่เชื่อว่ามันเกี่ยวกับอะไร
หลักๆนี่ให้ศูนย์ไปก่อนละกัน
เบื้องต้นให้ศูนย์แต่ก็มันยังมีปัญหาว่าศูนย์เขาจะดึงลงล่างหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าดึงลงล่างตัวนี้ต้องงัดขึ้นบน ทำแค่นี้
อันนี้สองตัวมูลหนึ่งครั้ง
มันสมมติว่าศูนย์ลงล่างออก07 08 03อะไรอาจเซตนี้อาจจะขึ้นบนก็ได้อาจจะเป็น325
ครับ
725เลขละเมืองก็ได้ อันนี้พูดคร่าวๆมันมีที่มาอยู่
อืม
<laughs> ก็บอกแค่นี้แหละคือผมเขียนแค่ตัวเดียวนะ ถ้าไม่อันนี้จริงผมจะไม่เขียนอีกนะ
ใช่ครับ
เพราะผมแจง center ให้แล้ว
เพราะว่า เชื่อใจกันดีกว่า
คือถ้านอกนั้นก็จับจาก center หรือใครจะเดินบันไดได้ก็ลองไปเดินดู
ครับ
นะครับก็ประมาณนี้ละ เราขอ ปิดหลักสูตรก่อน แล้วเปิดสไตล์ใหม่
อ่า อ่า
นะครับก็ถึงว่าจะเป็นยังไงก็ประมาณนี้ละเนาะ
อืม
โอ้ ถ้าออกเหมือนผมเขียนก็รูดหลักร้อยเอาก็ได้มันเรื่องง่ายๆมีความ อย่างน้อยมาตัวหนึ่งละตัวเก่าอ่ะ ถือถ้าเขาเปลี่ยนทางมันก็จะดึงลงล่างแบบนี้ แค่นั้นเอง หลักการของผมคือจับ center
อ่ะ center อีกสักรอบสิลุง
นะ อันนี้แหละไป center แล้วไปเลยจะไปศูนย์อะไรก็ว่าไป
เป็นยังไง
จะมีไม่กี่ตัวหรอกมันเสร็จแล้วก็บอกอย่างนี้ละอาจจะตาไม่ดีเนาะก็
อืม อืม
01 07นี่คือตัวเดียวกัน03 03 08 05 02นี่คือตัวหลักแล้ว
ไม่ที่มา
ที่มาก็
ในปก อธิบายหน่อย
เรามองดูดีๆนะ
ครับ
มองดีๆอ่ะลูกหินก็คือเลขศูนย์นะ
ลูกหิน
ลูกหินก็คือเลขศูนย์
ครับ
8นี่มาจากป่าเนี่ยละป่า
ป่าชายเลน
น้ำหนึ่งกับคนยืนหนึ่งคนน้ำกับหนึ่ง
อ่า
น้ำกับเจ็ดตัวเดียวกันแต่ทางใต้เขาแปลเป็นเลขเจ็ด
อ่า ครับ
ห้านี่ก็มาจากมือนี่ละมือที่กำนี่ละ
มือเรา
ก็เกี่ยวพันกับมือกับหนังสติ๊กสองง่ามมันก็อยู่เลขสองด้วย
หนังสติ๊ก
สามก็ตีใส่เต็นท์
ครับ
เต็นท์อยู่ข้างหลัง เต็นท์เป็นสามเหลี่ยมส่วนมากมันไม่เป็นสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม
มันมีแพรด้วย
มีแพรก็เป็นเลขสี่แล้วแต่ส่วนมากแพรมันจะเป็นลำ ไม่หนึ่งก็เจ็ดอะ
ครับ
แล้วแต่ใครจะใส่นอกเหนือคือถ้ามาศูนย์มาก็รูดได้แล้วแต่
เลขในกระป๋องมีไหมลุง ตอนนั้นลุงเห็นในกระปุกเองเป็นเลข 3นะ
ไอ้กระป๋องไม่เห็น มีไม่มี รู้สึกว่าเขาว่าอะไรกล้วยฉาบอะไรนะลืมแล้ว
มันเป็นถุงเหรอ
เป็นกล่องครับ ไม่มี 83เราก็จับเซตนี้เลย
มีเลข ส่วนมากรถแอดออกท้ายแล้ว
พ่วงศูนย์
มันจะกระโดดไปออกข้างหน้า
อ้าวหรือจะไปออกตัวหน้ารถแอดหรือเปล่า
เนี่ยแหละมันชอบเป็นอย่างนั้น
ไม่เชียร์รถผมนะเชียร์รถแอดดีกว่า8306ใช่ไหม
ครับ
วันนี้ตัด6ออกก็เหลือ830เต็มๆอะ3 ตัวนี่
เงียบไว้ครับ เงียบไว้
นี่พูดในฟังเชียร์เลขแอดชัด
<laughs> เออ
6นี่คือเอากรณีปกติ หวยงวดนี้ถ้า6มาหลักแสนมา2งวดแล้วคือ6หลักแสนงวดที่ออก544
ครับ
ถ้างวดนี้อย่างมาก็ อาจจะ6อยู่ยังอยู่นะ ถ้า6ยังอยู่น่าจะไปอยู่หลักร้อยนะตามผมคิดนะ
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องเอาตามสไตล์ตัวเก่ามา2ตัว
อืม
แล้วแต่จะเล่นเถอะอันนั้น แล้วแต่จะคิดว่าจะจับคู่ไหนแค่นั้นล่ะ มีเปอร์เซ็นต์นะมีเปอร์เซ็นต์
อันนี้แนวทางนะเลขสไตล์
นี่เราเป็นแนวทาง
อืม
เราจะอธิบายเพิ่มศูนย์อีกตัวหนึ่งก็ใช้ได้แล้วนี่
อืม
<laughs> มันมีโอกาสที่จะเบิ้ลนะหวยสไตล์นี้ตาม คือหลักการปูของ เขาจะปูเบิ้ลมาเนี่ย สังเกตดูงวดที่ออก อะไรนะ เป็นเบิ้ลหน้านะ990ทำไมผมถึงมั่นใจว่า มันจะมีเบิ้ลหน้า
ครับ
ผมก็พูดไว้หวยงวดนี้น่าจะเบิ้ลหน้าหวยก็บอก990แล้วหวยงวดนี้ ก็มีโอกาสที่จะ
เบิ้ลหน้า
ไม่เบิ้ลหน้าก็เบิ้ลหลังหรือหาบแล้วแต่ มีโอกาส
อืม เพราะดูจากตรงไหนของปก
มันดูจาก สถิติแล้วก็ มันจะมีตัวบ่งบอกอยู่ผมไม่รู้จะบอกยังไงละ
อืม
บ่งบอกว่าหวยมีโอกาสที่จะเบิ้ลจะหาบ
อืม
มันมีจุดตื้นๆนี่แหละถ้าดูดีๆอ่ะผม
เออ ก็อะไรมันก็เป็นคู่เป็นคู่เนาะมันเยอะ
ทั้งลูกก็มีโอกาสอยู่แล้วก็ทั้งบันไดเขาจะบอกว่าหวยมีโอกาสที่จะเบิ้ล
อืม โอ้
คือซื้ออะไรก็ได้ให้มันมี
ติดกับลูกหินไว้
ติดลูกเก่าอีกตัวหนึ่ง
อ่า
คู่ไหนก็ช่างสมมติใครจะซื้อในจานแม่ก็แล้วแต่ละ
อืม
สมมติว่าซื้อ03ก็อาจจะเป็น330ก็ได้แบบนี้
อ่า
หรือ300ก็ได้หรือ700ก็ได้แบบนี้
ครับ
ซื้อไปอย่างนี้ก็ได้ เอาแค่เราเป็นเอาเปอร์เซ็นต์น้อยดีกว่า1 ใน 100ดีกว่า
ครับ
ขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
แม่อันนี้ตัดมาให้แบบเลขชุดเดียวนี่ไม่ธรรมดานะ
วันนี้ขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียวจะถูกได้หรือเปล่านี่คือเราไม่รู้แต่ว่าขอแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
เออ มา
ฝันเห็นปิงเยอะมากก็8ละจ้า88ได้
มีโชคด้วยนะ
มีโชคนะปิงอะ
ได้
นะครับ ระหว่าง0กับ5ใครจะมานะที่กำลูกไว้กับมือ
ผมว่าขายไม่หมดแล้วแหละ
อยู่ในนี้ละนะครับอยู่ในนี้อยู่ในนี้จุดเด่นเขาอยู่ตรงนี้
อืม
อาจจะเนี่ยแต่มันมีโอกาสที่จะสลับบนสลับล่างอะ เรามองเป็นบนออกล่างมองเป็นล่างออกบนนี่แหละคือตอบโจทย์ยากที่สุด
อืม
เบื้องต้นผมก็ให้ตามนี้ก่อน ถ้าตามนี้ก็ไม่มีอะไรมีก็แค่นี้โซนนี้กับโซนนี้เองแค่นี้เอง
อ่า
ถ้ามาโซนนี้ก็ศูนย์น่าจะลงล่างเป็นไปได้เป็นไปได้ด้วย นะครับ
โอเค
ทุกอย่างมันคือแนวทางเนอะอย่าไปเชื่อ